เตรียมไปอีกโอเค
นี่
เออ
อ่ะ เรามาร่วมงานเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ปีที่สามครับผมปีที่สามแล้วปีที่สามใช่
คิดแป๊บคิดแป๊บนึงคิดแป๊บนึง
ที่ ปีแรกใส่ชุดน้ำเงินคนนี้ดำปีที่สองเฮียใส่ชุดดำผมใส่ชุดเทาแล้วปีนั้นก็เข้ามา
จริงจังวะ เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาร่วมงาน
เออเป็นอีกปี
เป็นคำถามแล้วกันอ่ะ
สามปีสามปีสามปี
ไม่มันจะมีมันจะมีปีหนึ่งที่ผมอ่ะมาร่วมงานก่อนที่ก่อนที่จะเข้ามา
ออกมาคนเดียว อ๋อ
อ่า
ใช่ใช่ ประมาณนั้นแหละ
อ่ะ
สามสี่ปีประมาณนั้น
เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาร่วมงาน
เอาเป็นคำถามเออ
เพราะว่า Mint Mint Magazine ปีนี้ครบรอบ
สี่ปี
สี่ปี
ใช่
ใช่ก็เขาน่าจะจัดงานประมาณสี่รอบ
เออ
ประมาณสามถึงสี่ครั้ง ครับผม
อ่ะความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะที่ได้มาร่วมงาน
ครับก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเราเราเห็น Mint Magazine อ่ะเขาเรียกว่าตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยเพราะว่าเราก็ ครับก็ดีใจมากๆที่เห็น Mint Magazine เติบโตมาเพราะว่าเราผมกับซีเนี่ยก็อยู่ Mint Magazine มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยครับตั้งแต่เขาเริ่มแบบสร้าง ไอ จี ขึ้นมาเริ่มสร้าง account ขึ้นมาต่างๆเนี้ยก็เห็นการเติบโตขึ้นมาแบบนี้ก็คือรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจกับทีมงานมากๆ
เฮียก็แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้ได้แบบมามาร่วมงานในทุกๆแบบทุกๆปี แล้วก็ผมรู้สึกว่า Mint Magazine ก็ค่อยๆเติบโตแล้วก็เป็นเป็น magazine ที่ผมรู้สึกว่าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนที่ คือผมว่าไงอ่ะมีแฟนแฟนๆมากขึ้นคอยเข้ามาให้การ support
เป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เราเป็นปีทอง
อืมอืม
พรีเซนเตอร์ก็ได้รางวัลก็ได้เออ
อ่าครับ เอ่อ ไม่รู้
เขินไหมเขินไหม
ตอบยังไงดี ฮะ
เรารู้สึกไหมว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของเราอะไร
ก็
เป็นปีอ่ะเป็นปีที่ดีของเรา
ผมคือส่วนตัวคิดว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ
อ๋อ เป็นธรรมะดี
คุณพระ
สาธุสาธุ
คุณพระ
สาธุ
ครับ
สาธุ
สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ
คุณพระ คุณพระโอเค
ครับก็ก็เลยอ่าแต่ว่าแต่ว่าเท่าที่พี่พูดมาก็คืออ่าสมมติว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ดีของผมกับซีมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็อะไรก็ตามที่ทำให้ทำให้มีสิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามาก็เลยรู้รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็ได้รู้จักพี่ๆเพิ่มขึ้นด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีของผมเหมือนกัน
อ่าแล้วซีละลูก
คือรู้สึกคือในทุกๆวันในปีนี้ผมรู้สึกว่า
<laughs>
ผมมีความสุขนะในในการที่จะมาทำงานในการที่จะเจอเฮียคือ บางที เราอาจจะแบบหมดแรงแต่พอมาเจอเฮียมันเหมือนอาจได้เติมพลังหน่อยแล้วได้
เขาเป็นที่ชาร์จแบตเหรอ
ได้ อ่ะเขาเป็นที่ชาร์จแบตด้วยแล้วก็เขา
เมื่อกี้ยังนอนข้างบนอยู่เลย
ไม่
โอ้โห
พักก่อนพักก่อน
แฉเวอร์
ไม่แต่แบบ
แฉมาก
คือ
ไม่เขามาเช้าวันนี้
อ๋อ มาเตรียมตัวมาเตรียมตัวแต่ว่าคือคือเราได้มาแบบเขาเรียกว่าไงต่อกรกับเฮียมาอะไรแบบกับเฮียเพราะบางทีเราแบบ
อ๋อ
มาอะไรนะ
ต่อกรต่อกร
ต่อกรต่อกร
ต่อกร
ต่อกร
สู้
ต่อกรสู้รบสู้รบ
เหมือนเป็นตัวร้ายเลย
ไม่แต่ก็เป็นปีที่ผมรู้สึกว่า ปีนี้ผมรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆที่
อ่าอย่างล่าสุด
รางวัลล่าสุดเป็นไง
งาน
เรารู้ตอนไหนที่เราได้รางวัลน่ะหมายถึง
เปิด อ๋อ ตอนตอนที่พี่ออฟประกาศนั่นแหละตอนตอนที่คือเราก็ดูทางไลฟ์อยู่แล้วด้วยเราก็เข้าไปนั่งดูแล้วก็ลุ้นอยู่ แล้วพอเห็น Last Twilight ขึ้นมาเราก็เอาละเอาละรอพอประกาศเสร็จปุ๊บเราก็โหก็เฮกันก็เฮก็เลยแบบผมกับเฮียจิมก็คอไปหาพี่ออฟ แล้วก็อันนี้ผมอยากยกเครดิตให้ทีมงานของทีม Magazine ทุกคนเลยตากล้องแบบเสื้อผ้าอะไรแบบนี้เขาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่พอผลงานมันออกมาแบบนี้ผมก็รู้สึก หายเหนื่อยแล้วก็ดีใจแทน
ส่วนตัวผมกดดันนะ
กดดันเรื่อง
ผมกดดันมาก
เพราะ
ทำไม
เพราะว่าเอ่อที่จริงอ่ะ คือพี่ออฟเขาได้มาสามปีซ้อนแล้ว
ค่ะ
อ่าอ่า
ถูกไหมเพราะว่าถ้า แล้วก็เขาก็ใช้ถ้าถ้าพูดถึงทีมงานเบื้องหลังเขาใช้ทีมงานเบื้องหลังทีมเดิม
กลัวไหม เออ
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย
ยกเว้น
ยกเว้นแค่นักแสดงเท่านั้นเอง
อ๋อ ก็เลยกดดัน
ใช่ไหมก็ถ้าสมมติว่าปีนี้เขาไม่ได้
เออ เออ
อ่า
เฮ้ยเขาต้องโทษใครนะ
เพราะ
อ๋ออันนี้คือไงจะแจ้งให้พี่ออฟทราบหรือว่ายัง
โอ้
นี่คืออะไร
ไง หรือว่าพอมันได้รางวัลแล้วมันพิสูจน์แล้วว่า
กดดันไงกดดัน
เออคือเขาเขาพิมพ์มาเขาพิมพ์มาบอกว่า เออเขาใช้ประโยคว่า พี่ออฟคงไม่ต้องทำให้จิมมี่-ซีเอ่อเสียชื่อแล้วนะ
อ่าใช่
อ๋อ
ผมก็เลยพิมพ์ตอบกลับไปว่า
ใช้คำพูดเลย
ว่า
ผมต้องพูดกับกับกันมากกว่ามั้งครับว่าผมผมไม่ทำให้พี่เสียชื่อนะครับ
แสดงว่าต่างไม่แสดงว่าต่างคนก็ต่างกดดันเหรอ
อะไรแบบนั้น อะไรนะ
ต่างคนต่างกดดันกันเหรอ
พี่ออฟก็กดดันเราก็กดดัน
เอ่อผมว่าพี่ออฟเขาอาจจะไม่ได้กดดันอะไรมาก
เออ
เอ่อ
เพราะว่าเขาแบบ three years
อ๋อเขาได้มาแล้วอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะตอนที่ตอนที่พี่ออฟเขาพูดว่าเขาได้มาตลอดแล้ว
สามปีซ้อนแล้ว
เขาไม่เคยพูดแต่ว่าผมว่าทุกคนรู้
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เราก็เลยกดดันเอง
เพราะว่าปีปีที่แล้วที่เขาได้เนี่ยเป็นปีที่เป็นวันที่ถ่าย
เออ
Last Twilight อยู่ที่สงขลา
อ่าที่
อ่า
เป็นวันที่ถ่ายไอซีนบนยอดเขา อี พี เก้าเพิ่งถ่ายเสร็จแล้วก็ลงมากินข้าวเย็นกัน
อ่าใช่
แล้วเขาก็เปิดเปิดในโทรศัพท์ดูอะไรเงี้ย แล้วเขาก็กระโดดเต้นเป็นเด็กของเขา
เย่เออ
อ่า
ดีใจ แล้วก็เราก็คิดอยู่ในใจลึกๆตอนนั้นคิดอยู่ในใจลึกๆว่าเอ้ยอยากให้
ว่า
ปีหน้าต้องเป็นอย่างนี้ไหม
อยากให้เขาได้มีโอกาสขึ้นไปรับรางวัลนี้ด้วยด้วยตัวเอง เพราะว่ามันเป็นรางวัลต้องไปต่างประเทศ อยากให้เขาแบบบินไปต่างประเทศไปรับด้วยตัวเอง อะไรแบบนี้แล้วตอนแต่ตอนนั้นคิดในใจแต่ว่าตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้วเราก็
ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว
ไม่แต่ตอนก่อนที่พี่
รู้สึกโล่ง
โล
ไม่แต่ก่อนตอนก่อนพี่ออฟจะไปได้บอกพี่ออฟไหม ได้มีเกิดกับ
ได้อวยพรพี่ออฟไหม
ไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดเลยครับ เพราะว่าไม่อยากออกตัว
เออ
แสดงว่าหลังจากนี้การร่วมงานกับ
กลัว กลัวกลัว
กลัว
แสดงว่าหลังจากนี้การร่วมงานกับพี่ออฟก็จะคือมืออาชีพทั้งนั้นทีมทีม
โปรละ
อ่า
มีการางวัลการันตี
อ่า
เออกล้ากล้าเคลมไหมว่าพวกเราก็คือทีมทีมของพี่ออฟนะ
เหมือนกัน พูดตรงนี้เลยเออ
เอาล่ะ
เราอาจจะไม่ได้ร่วมงานกับพี่ออฟอีกแล้วอะสิ
เออ
ทำไมอ่ะ
เราไปทำ
ไม่พูดไม่พูดไม่พูดตรงนี้
เอา
เราไปทำอะไรไว้
เราก็มีรางวัลเขาเราก็เอารางวัลเขาก็มีรางวัลมันก็เหมือนกัน
อืม ไม่พูดตรงนี้เรื่องงงเรื่องงานไม่พูด
จริงๆพอมันประสบความสำเร็จอยากขอบคุณใครบ้าง
อะไรนะครับ
พอมันประสบความสำเร็จได้รางวัลไหมเราอยากขอบคุณใครบ้าง
อ๋อ อาซีอยากขอบคุณใครบ้าง
อยากขอบคุณทีมงานทุกคนที่แบบตากล้องสไตลิสต์อย่างที่ผมบอกไปคือทีมงานทุกคนเนี่ยเขาทำงานอย่างเต็มที่ต้องบอกเลย คือเวลาถ่าย Last Twilight ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดุดันพอสมควร แล้วพอพอมัน success แบบนี้ผมก็รู้สึกว่าดีใจแทนพวกเขาแล้วก็ ดีใจที่มีทีมทีมที่แบบน่ารักคอยให้การ support ตลอดเลย ก็อยากจะยกเครดิตให้ทีมเบื้องหลังทุกคนเลย
แล้วก็นอกจากทีมงานเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณคนดูทุกๆคน ไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับนะผมหมายถึงว่าคนที่เขาแค่มาดูเฉยๆอ่ะแล้วเขามีชื่นชอบแค่นั้นผมก็ดีใจมากๆเพราะว่าเอ่อพี่ออฟเคยพูดกับผมสองคนไว้ตอนถ่ายเสร็จบอกว่าหน้าที่ของพวกเราเนี่ยจบสิ้นละ หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของคนดู ซึ่งผมคิดว่าถ้าไม่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากคนดูเนี่ยรางวัลนี้ก็อาจจะไม่เกิด
อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเพิ่งประกาศไปสดๆร้อนๆกับการขึ้น
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเนอะคอนเสิร์ต
เออคอนเสิร์ต
ใกล้แล้วนะวันที่ยี่สิบสอง
เอาจริงๆไหมกดดันมากเลยนะต้องไปร้องกับรุ่นใหญ่อ่ะ
เพราะ เพราะรุ่นใหญ่เป็นดีว่ามาก
ดีว่าหมดเลย
เออ
คืออยากจะบอกว่าผมอะไปซุ่มซ้อมคือแบบซ้อมร้องทุกวันวอร์มเสียงทุกวันเพราะว่าเรารู้สึกว่า
เออ
ถ้าขึ้นไปแล้ว เราต้องมั่นใจที่สุดเพื่อที่จะไปแบบร้องกับแม่ๆทุกคน
เออ เออ
เออ
เราเรากลัวแม่คนไหนสุด
คน
เอาจริงๆไม่ไม่ได้กลัวแต่ว่าเกรง
เออ
<laughs> ไม่ได้กลัวแต่เกรง
เออหมอล่ะหมอดูเกรงเหมือนกันนะ
ไม่เก่งดูหมอชิวจะตายเออ
หมอหมอสั่นๆหมอดูสั่นๆยังไงไม่รู้
หมอดูชิวจะตาย
อ่ะหมอหมอเก่งใครหมอเก่งใคร
ไม่
ธรรมดา
ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าเก็บเสียงไว้ร้อง
เพราะว่า โอ้
พูดนิดนึงก็ได้หมอ
พี่ชาย
พูดหน่อย
พี่ชาย
พูดหน่อย
พูดหน่อยพี่ชายพูดหน่อย
ตีปูมาขนาดนั้นแล้ว
พูดหน่อย
อะไรนะ
เออ
เออ
เราเก่งใคร
เกรงใครมากที่สุด
ในดีว่าเนี่ย
ดีว่าทั้งเจ็ดคนน่ะ
เอาตรงๆนะ
เออ คิดยากคิดยาก
ลุ้นละ
พี่เบน
พี่เบนเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะพี่เบนพี่เบนน่าจะโอ๋หมอนะ
เกรงใครเหรอเกรงพี่เบน
เออ เออพี่เบนน่าจะโอ๋หมอนะ
ผมชอบเสียงเขา
อ๋อ
แล้วเราคิดว่าเอาพี่คิดสมมติว่าเราต้องไปเราต้องไปร้องเพลงกับนักร้องที่เราชื่นชอบ
เออเออ
เราก็เกรงจนเกรงยันลูกคออ่ะ
มันก็ต้องเกรงอะเนาะ
แค่แค่หายใจเข้าก็เกรงแล้ว
เออ
ใช่ไหม
เออ
นับภาษาอะไรกับเปล่งออกมา
เออ
พูดออกมาก็เกรง
ก็เลยต้องเก็บเก็บแรงเก็บเสียงไว้
ใช่ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
<laughs> ฝากแฟนๆหน่อย ยี่สิบสอง นี้เดี๋ยวไปเจอกับ สองคนด้วย
ครับก็ฝากคอนเสิร์ต Her ด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบสอง นี้ยังไงใครว่างก็สามารถไปหาซื้อบัตรกันได้แล้วครับผมสองคนก็จะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด เพราะว่าเป็นลุยกันครับผมที่คอนเสิร์ต Her ครับ
ครับ
อยู่เนี่ย
ก็นับว่าเป็นโอกาสที่เกิดมาสักครั้งไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสแบบนี้อีกเมื่อไหร่ ก็รู้ผมสองคนก็คือรู้สึก ยินดีดีใจและกดดันมาก ครับ
จริง
ก็วันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับผมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็สามารถซื้อบัตรกันได้บัตรยังเหลืออยู่นะครับผมก็เอ่อฝากเอาใจช่วยผมสองคนด้วยนะฮะก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
เอากำลังใจไปเอากำลังใจไป เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ซีซับหน้าก่อน
ซีซับหน้านิดนึงก่อน
ขอบคุณครับ
อันนี้ไงลุกก่อนก่อนลุกก่อน
หมอไม่หมอโอเคแล้ว
ฮะ
หน้าน้องหน้าน้องเยิ้ม
อ๋อ
อันนี้เกิดจาก ข้างหลังข้างหลัง